ต่างคนต่างก็ไม่มีก็ ต่างคนต่างอยู่ตัวคนเดียวเหมือนกันพี่อ้อยก็ตัวคนเดียว
เช็คเสียงได้แหละ เดี๋ยวรอลูกเพจเข้ามา
ได้ได้
อุ้ย อันนี้เปิดแล้วเหรอ
ยัง
เริ่ม Live แล้วค่ะ
อ๋อแล้วเริ่มเริ่มแล้วใช่ไหมลูก
ใช่เดี๋ยวลูกเพจก็จะทยอยเข้ามารับชม
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คนอื่นเออพูดไม่ได้เขาเปิดแล้ว
ค่ะ ว่าอะไรคะ
มา
อันนี้ให้พี่คุยอะไรไหมหรือว่ายังไง
ไม่
อ๋อเดี๋ยวเรา
ยังไม่ต้องเนาะ
ยังนะยัง
เดี๋ยวรอลูกเพจทยอยเข้ามาค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้น้อง
อ๋อก็คือเราคุยสเพระได้
เดี๋ยว ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะ
ตอนนี้ยังไม่ได้อ่าน ไม่ใช่
คุย
สำคัญคือตอนนี้ยังไม่ได้อ่านอะไรใช่ไหม
อัดแล้วค่ะอัน
อ้าวเราพูด
อ๋ออัดแล้ว
นี้กำลัง Live สดอยู่
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้ลูกเพจกำลัง
เฮ้ยง่าย
กำลังชมเราแบบเรียลไทม์
อ๋อเวลาคุยต้องระวังแล้ว เพราะว่าเขาไลฟ์สดอยู่
เผื่อเราเราคุยนอกลูกไม่ได้
สวัสดีค่ะ
เออแล้วเรื่องไม่ได้
สวัสดีค่ะลูกเพจทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่แหม่มแล้วก็พี่เอ๋น้องสาวแท้ๆเลยของ
ถึง ถึงไหนแล้วไม่รู้
อืมพี่อ้อยอ่า
แม่อ้อย
จริงๆพี่แหม่มมาชื่อเบบี้
จริงเหรอ
แล้วเขามาเปลี่ยนเป็นแหม่มนี่เขายังว่าเลยไม่บอกเขาเบบี้พี่อ้อยเลยจำไม่ได้
พี่อ้อยเลยจำไม่ได้
อ๋อ
น่าจะอย่างนั้น
พอพอบอกแหม่มเขาหยุดตรงนั้นเขาเลยนึกถึงเอ๋ไม่ได้เลย
เพราะพี่พอมา
อืม ถ้าถ้าถ้าเราลองไปบอกเขาว่า
อืมก็นี่แหละ
จำพี่เบบี้ได้ไหมเขา
เขาก็อาจจะจำ
เออก็นี่แหละเดี๋ยวจะ
อาจจะจำได้
ได้
ไป
ใช่ไหม
เขาจำได้
คุยกันเนี่ยแหละ
ได้เดี๋ยวเราก็เข้าไป
พอพอพอเบบี้แล้วก็มาเอ
แต่แต่ แต่ลูกเขาจำไม่ได้ตรงที่ว่าเท่าที่พี่ฟังในที่ที่น้องลง YouTube อ่ะ
YouTube อืม
เออรู้สึกว่าลูกเขาสี่ขวบแกเกิดอุบัติเหตุพอดี
อืม
แกเลยจำไม่ได้ตรงนั้น
อื
ใช่
ม
แต่ว่าก่อนก่อนหน้านั้นอาจจะจำได้ป้าย้อยยังจำได้
อืม
พี่หน่อยจำได้พี่อ้อยจำเอ้ยพี่หน่อย
ใช่ ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องไปคุยกับพี่อ้อยไงเขาจะได้อาจจะจำเรื่องเก่าๆได้ตอนเด็กๆเนี้ยก็เลย
พี่เหน่งพี่เหน่งจำได้
อืมโอเคตอนนี้มีลูกเพจเข้ามาแล้วสามร้อยกว่าคนนะ
อืมแต่ดีดีดี
อืม ดูเยอะเนาะ
ทุกคน ต้องต้องบอกว่าทุกคนแบบลุ้นแล้วก็รอ
อ่า
แต่ดีใจเนาะ
ติดตามเคส
อ่า
ที่ว่าที่
พระต้น
ดีใจ
ว่า
เออ
ทางอีจันก็เก่ง
เออก็
พี่สาวคนโตบอกว่าเก่งเนาะ
อย่าคุยให้เขาฟัง
ไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรหาได้เพราะจริงๆแล้วพี่แหม่มอ่ะเขาลงไปตั้งแต่
เออ นานแล้วหลายปี
ช่องเก้าเขาเรียกอะไรวะ
รันที่รอคอย
รายการอะไรวะเออ
ส่งเรื่องไป
มานานแล้วแต่ว่า
โอเค
เขายุบ
ยุบไปเนาะแล้วก็หายไปนานแล้วยัง
อืม
อืม
เพิ่งกลับมาเนี่ย
เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่า
อ่า อ่ะโอเค
จุดเริ่มต้นตั้งแต่ อยู่กันพี่น้องรวมกันทุกคนเนี่ย
อืม
ตอนนั้นก็ยังมีพี่อ้อยอยู่ไหมตั้งแต่เด็กเลย
มี
มีมี
มี
คือไม่เอาละครอบครัวตั้งตนชอบอะค่ะมีพี่
ใช่
มี
น้องกี่คน
เจ็ดคน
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 อืม
อืม
เจ็ดคน
พี่อ้อยมาแยกตอนมีครอบครัวนี้แหละ
เจ็ดคนอยู่ครบแต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยอันนี้พี่ก็เป็นคนตรงๆนะ
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะอะไรแต่พี่ เห็นยังไงพูดอย่างนั้นตามนั้น
จ้ะ
ก็คือว่าพี่คือพี่น้องอ่ะ พ่อแม่ไม่มีมรดก
อืม
อืม
ต่างคนต่างไม่มีบ้านอะไรทุกคนมีคนเดียวคือ
มันลำบาก
อืม
พี่หน่อยมีบ้าน
อืม
แต่พี่หน่อยเป็นคนไม่เอาพี่เอาน้อง
อืม
ตลอดทุกวันนี้ก็ไม่เอาพี่ไม่เอาน้อง แล้วพี่อ้อยก็มาหาพี่หน่อยเรื่อยๆขอความช่วยเหลือพี่หน่อยก็ไล่
พี่อ้อย
ไล่แบบหมูหมาไล่แกก็เลยฝังใจเราเรา
อืม
เราอายุมาสิบเจ็ดสิบแปดมั้งเราก็ไม่มีตังค์แล้วพี่ก็ขอตังค์เราหรือยืมแล้วจำไม่ได้เนาะมันลืมมานานมากแล้ว
อืม
เราไม่มีตังค์ให้อ่ะ เพราะเราต้องกินอยู่ส่งเรียนด้วย
อืม
ไม่มีฐานะไง
อืม
มันก็เลยทิ้งช่วงตั้งนั้นหายไปเลยก็ไม่เจอกันเลยเพิ่งรู้ในหน่อยพี่โดนรถชน
นั่นแหละ แต่แต่ ไม่แต่เราไปเยี่ยมพี่อ้อยตอนพระต้นสองขวบอยู่เลย
ไปเยี่ยมที่ไหน
ใช่ไหม
เออมันเป็น
อันนั้นจำไม่ได้
ที่โคราชหรือเปล่า
ไอ้นั่นน่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
พี่ทำงานอยู่โบลิ่ง
นึกไม่ออกอ่ะ
คือตอนนั้น
ไม่ไม่พี่แหม่มเป็นเป็นสถานที่โบลิ่ง
เออ เออ
ไม่รู้พี่เป็นแม่ครัวหรืออะไรนะจำไม่ได้นะหรือหรือเออหรือว่าทำงาน
เออนานมาก
เป็นเจ้าที่โบลิ่งอะไรสักอย่างอะ
อืม อืมนึกไม่ออก
เจ้าที่โบลิ่งมากกว่าจำนะตอนนั้นอะ
อ่า
อืม
คือเหมือนพอต้น
นานมาก
พี่
และตอนนั้น
ใช่
สาวของ
พี่รู้สึกว่าพี่อายุอะไหรวะสิบสามอะเขาอะ
น้อยเออยังเด็กอยู่
อ๋อ
สิบสามได้
อืม
คือพี่สาวพาต้นอะ
อืม
ป้าป้าสักไหวอะค่ะเขาเล่าว่าเหมือนมีน้องสาวของของแม่อ้อยเนี่ยค่ะมาหาครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
จ้ะ อืมอืมใช่ใช่
ที่ไหนวะพี่มัน
นานแล้ว
ไม่แน่ใจว่าที่โคราชหรือเปล่า
ก็ที่ไปเจอ
โบลิ่ง
ไม่ใช่ไปเจอที่บ้านไงที่พระต้นยังเด็กอยู่เลยอะยังไม่มีน้องสาวเลยตอนนั้นอะ
ไม่ที่บ้านไหนล่ะ
ก็ยังจำไม่ได้เนี่ยมันนานมาก
แต่เท่าที่เราที่จำตามเท่าที่พี่จำความได้อ่ะ
ใช่มันก็นานมาก
เออ พี่ไปกับเขาเหรอ
ใช่
ส่วนมาก
ก็ไปหาที่บ้าน
ส่วนมากสมัยก่อนเนี่ยจะซีกัน
ไม่ก็ที่เรา
คนที่สี่คนที่ห้าซีกันแล้วคือตั้งแต่เด็กจะไปไหนไปด้วยกัน
ที่เราไปบ้าน ไม่ใช่เราไปบ้านพี่ต้น
แต่สมบุกสมบันก็จะไปด้วยกัน
เหรอ
ไม่ใช่
ตลอดสองคน
เออคือว่า
เรา
เรา
สองคนนี้จะสนิทกัน
เออ
สนิท
มาก
พี่พี่แหม่มพี่แหม่มจะไปบ้านพระต้นตอนนั้นพระต้นแค่สองขวบ
กันไปไหนไปด้วยกัน ถึงเหรอวะ
ใช่ประมาณนั้นยังเล็กอยู่เลย
เหรอ เหรอเออ
แล้วตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยเจอเลย
แต่รอพระต้นอะตอนเด็กโอ้รอมาก
ถ้าตั้งกันนั้นไม่เคยเจอเลยก็ตั้งใจว่า
ตอนนั้นทัน
โตขึ้นไอ้ก็ตั้งใจว่าจากสองขวบใช่ไหมก็ตั้งใจอีกสักพักเออเดี๋ยวไปเยี่ยมกันสักเดือนอะไรเงี้ยแล้วนั่นก็ไม่เคยเจออีกเลย
อ๋อ
ตั้งแต่สองขวบมาแล้ว
อ่า
คือทันแค่พระต้นแต่ว่าไม่ทันน้องสาวใช่ไหมคะ
นั่นแหละ ไม่ทัน
ไม่ทันอ๋อไม่ไม่เคยเห็นเลยน้องสาวไม่เคยเห็นเลยเห็นแต่พระต้นคนเดียวตอนนั้น
ไม่ทันน้องสาวไม่ทัน อืมอืม ไม่ทัน
อืม
ไม่เห็นเลยแล้วก็ พอ คือทุกคนก็ไม่มีบ้านหมดแหละแต
อืม
ค่ะ
่
ก็เหมือนมาสร้างตัวกันเอง
ว่าพอพี่พี่พี่หน่อยไล่ไปปุ๊บแกก็ออกจากจุดตรงพี่น้องเราไปไงมันก็เลยไม่เจอกันเลยแล้วแกก็ไป
อืม มันก็ตามหาไม่ได้
เราก็เจอแกครั้งหนึ่งที่บอกอ่ะแกมาขอยืมเงินเราหรืออะไรสักอย่างตอนเราอายุสิบเจ็ดเนาะ
อืม อืมอืม
เราก็เรียนส่งตัวเองเรียนตอนนี้เรียนปวช
ค่ะ
จ้ะ
อืม
เราก็ไม่มีตังค์ใช้อยู่แล้วเราก็ไม่มี
อืม
มันก็ตามหาพี่น้องไม่ได้ทีนี้
แต่หลังจากนั้นก็รู้สึกหายไปเลยนะก็ไม่เคยเห็นเลย
อ่า ใช่ใช่
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าคำนวณแล้วที่น้องบอกว่ากี่ปีกี่ปีเนี่ยรู้สึกว่าที่พี่เราชนอ่ะคำนวณแล้วปีสามเก้าใช่ไหมที่หายแล้ว
อืม
เอ่อ
ที่ไปดู YouTube อ่ะ
อ่า
ใช่
สามเก้าที่หาย
ประมาณ
หายแล้วอ่าอันนี้รู้สึกว่าตอนนั้นพี่เพิ่งยี่สิบต้นๆอ่ะยี่สิบอ่ะ
อืม
อืม
เออ
สามเก้านี่คือพศใช่ไหม
เหมือนแม่อ้อยเล่าว่าเหมือนจะโดนรถชนตอนปีสามสี่
อ่าอ่า
สามห้า
นี่ไงพระต้น
เอ้ย อ่ะ
สามห้าแต่ว่าหายปีสามเก้า
มาแล้วเอ๋เดี๋ยว
ทุกคนคะลูกเพจตอนนี้พระต้นได้เดินทางมาถึง
สวัสดีค่ะ ให้ท่านนั่งตรงไหนดีอะ
อันไหนดี
เอาตรงไหน
<laughs> ให้ให้ให้น้องเขาจับ
ของพี่สวัสดีค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้พี่แหม่มก็จะได้เจอกับพระต้น
ต้นก็เป็นหลาน
นี่ก็หลาน
เป็นลูกชายพี่อ้อย
เจอกันตั้งแต่ตอนสองขวบมาแล้วเพิ่งจะเห็นเนี่ย
อืม
ดีใจจังเลย
มีน้องสาวก็มาแต่อยู่ตรงเข้าห้องน้ำก่อน
อ๋อน้องสาวมาด้วยเออดีจัง
เออดีดีหลานมาดีจะได้แบบว่า
เพราะว่าเพราะว่าพี่ เรียกน้าเนอะน้องน้ำแหม่มไม่เคยเห็นน้องสาวเห็นแต่พระต้นตอนสองขวบมา
แม่แล้วแล้วในในใน
น้านี่ยัง
จำจำได้ที่
เพจเอ้ในยูทูบ เห็นเรียกหลวงพ่อหลวงพ่อเราก็นึกว่าแฟนพี่อ้อยบวช
เอาอายุ
นึกว่าหลวงพ่อยังบวชอยู่
อ๋อ
นี่หลวงพ่อท่าน
แต่ลุงลุงเอ้ยพ่อต้น
อ๋อนี่เอ๋นี่ไง
วางไว้ที่เดี๋ยวขอหยิบดูหน่อย
หลวงพ่ออื
ไม่ไม่ไม่รบกวนวางทีอ่าพี่แม่หยิบหน่อย
ม
หลวงพ่อท่านเป็นพระครูนี่แหละ
อ่าอ่า
อ๋อเป็นพระครู
ท่านท่านเสียแล้วท่านมรณภาพท่านได้
ท่านเสียแล้ว
อ๋อ
อันนี้อันนี้จะเป็นรูปหลวงพ่อ
ห้าเก้า
จ้ะ
เออ
พ่อ
พ่อพระต้น
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเนี่ย
พ่อของพระต้นเนาะ
พ่อพระต้น
พ่อพระต้นนั่นแหละ
อืม
โทษนะคะ
แฟนพี่อ้อย
ใช่
อ่า
แฟนพี่อ้อยคนหน้าตาดี
อ่า
แล้วพระพระต้นตอนเด็กก็ล้อหล่อหล่อมากเลยเออจำได้จำจำหน้าแกได้
เออ แล้วตอนนั้นไป สองขวบเองพระต้นยังสองขวบอยู่เลยเนาะแล้วเราก็ไม่เจอกันอีกเลยจนป่านนี้แหละ
ได้ได้ได้ อ่า
แต่ดีนะมาตนาบุญด้วยที่พระต้นบวชดีมากเลยอ่ะแม่ก็ได้
อืม
อาตมาก็ทำงานอยู่ในนวนครนี่เลยโยม
เหรอ
อ๋อสมัยก่อนสมัยก่อนสมัยก่อน
อยู่กัน เนี่ยอยู่มัน
อ๋อแล้วบวชกี่ปีแล้วคะ
เพิ่งบวชได้ห้าหกพรรษานี่แหละ
อ๋อเก่งเนาะ
อืม
แล้วตั้งใจจะบวชนานไหมเนี่ย
ก็ว่าจะบวชอยู่ตลอด
โอ้โหดีเลย
บวชให้โยมแม่โยมพ่อเนี่ย
ท่านท่านน่าจะอยู่
แต่
โอ้
ที่
ก็ไม่
เหรอเก่งอ่ะ
ดีมากเลย
ท่านเป็นมหาแล้ว
เก่งเก่งโอ้
ดีมากนะเด็กเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่แล้วก็แบบนี้ดีมากนะ
โมทนาบุญด้วยเนอะอืม โอ้ได้เป็นมหาแล้วด้วยเก่งเก่งมากเลยดีใจแล้วเดี๋ยวจะไปเจอโยมแม่ดีใจไหม
ได้ดีใจอยู่
เออเนอะ
ลองไปคิดว่า
<laughs> เนี่ย
ก็ลองดูเขาบอกว่าลองติดต่อที่อาจารย์นี่แหละ
ตอนแรกว่าจะ
อืม
คุยกันว่าจะนะ คุยกับน้าแหม่มกับพี่สาวคนโตพี่อ้อยนะเอ้ยพี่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 เหน่งพี่เหน่งคนโต
อ่า พี่สาวคนโตอีกคนนึง
กะว่าจะพาพี่อ้อยไปอยู่บ้านนะ
อืม
เออแต่ทีนี้
ก็ตั้งใจอยู่
ทีนี้พอดู YouTube แล้วเนาะที่ที่สัมภาษณ์กันนะเอ้ยหน้าตาแกแจ่มใส แล้วแกรู้สึกว่า
เห็นแล้วแหละแต่จะไม่ได้รบกวนท่านเราถ้าท่านมีความสุขก็ให้ท่านอยู่นั่นแหละ
ก็นั่นแหละก็ก็จะไปคุยกันนี่แหละ
เออคิดเหมือนกัน คิดเหมือนกันแต่แต่จะ
ก็จะไปเล่าความ
ถ้าถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่ก็
อ่าแต่จะบอกแกว่ายังมีบ้านพี่น้องอยู่นะเพราะเผื่อเวลาอ่าจะขอเบอร์โทรกันเอาไว้เผื่อแก
อ่า ง่าย เพราะน้าแหม่มก็อยู่คลองสองอันนี้อยู่คลองสามใกล้ๆ
อาตมาอยู่
ใกล้ๆ
กัน
ของของหลวงมาก่อน
กัน
คลองหลวง
ก็ไม่ไกลกันเท่า
อยู่
อ๋อไม่ไกลเออแต่มันไม่รู้เนาะ
ไหร่ ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าบั้นปลายชีวิตแกอยากจะไปอยู่กับใครก็แล้วแต่แกแต่ตอนตอนแรกว่าจะอยู่กับพาวอยู่นะไงพอเห็นยูทูบแล้วรู้สึกว่าแกจะแจ่มใส
เออถ้าบั้นปลายชีวิตน่ะ อืม แกอารมณ์ดีสดชื่น
แกรู้สึกอยู่ที่นั่นรู้สึกแกพอใจอ่ะ
ก็เนี่ยคุยคุยกับน้องไว้ว่าถ้าบั้นปลายชีวิตถ้าเขาจะมาอยู่กับเอหรืออยู่กับน้าแหม่มก็ได้เราไม่มีปัญหาพี่น้องเรารักกันอยู่แล้วถูกไหมนี่ก็ยังดีใจว่าเออได้เจอพี่สาวแบบเป็นอะไรที่ยิ่งกว่าถูกรางวัลน่ะ
เราก็เลยเออแล้วแต่แก
ว่าถ้าอยู่กับอาตมาก็มันยังลำบากอยู่เพราะว่า
เออ ใช่ตอนนั้นพวกน้าก็
น้องสาว
ทุกคนลำบากหมดเพราะว่าเอ่อพ่อไม่มีมรดกอะ
ลำบาก พระต้นช่วงช่วงช่วงนั้นพวกเราก็ลำบากนะเพราะว่าแม่
เราก็ต้องหากันเองทำเอง ทำเองลำบากที่สุด
แม่แม่ แม่น้าแหม่มเสียห้าขวบน้าแหม่มยังห้าขวบอยู่เลยไอ้นี่ก็สามขวบหน่อยๆแล้ว
อืม
เพราะว่า
พ่อก็ไม่ได้ดูคือ
ก็โยมแม่เคยเล่าให้ป้าฟังเนี่ย
ใช่
ป้าที่ป้าไม่ได้มาจะถามก็โยมพ่อโยมแม่เสียเหมือนกัน
แต่โยมพ่อแต่
แค่รู้แค่นี้แหละ
พ่อพ่ออยู่นะ
แต่พ่อน้าแหม่มยังอยู่
อ๋อ
ทุกวันทุกเดือนทุกวันนี้เราส่งพ่อทุกเดือนนะ
พ่ออยู่ อ่าแล้วก็ส่งเสียพ่อทุกเดือน
พ่อพ่อก็คือว่าพี่สาวคนนี้ดีมากเลยพี่สาวคนที่หนึ่ง
สาวคนโต ดูแลอยู่
พี่สาวคนที่หนึ่งพี่พี่สาวคนหนึ่งเออพี่เหน่งอ่ะเขาอยู่หนองคายใช่ไหมมีแฟนหนองคาย
ท่านก็บวชนะ ท่านก็บวชด้วยเอ๋ไม่รู้กี่พรรษา
อ่าแล้วก็เอาพ่อไปดูแลเอาพ่อไปเลี้ยงนะแต่ว่าพวกเราก็ช่วยส่ง
แต่ต้องเรียกว่าปู่หรืออะไร
ตา
ตาเนอะเออหลวงตาท่านก็บวชนะเพิ่งจะสึกไม่กี่ปีเองบวช
เออตา ตาตา
ก็แยกจากโยมแม่นี่หลวงพ่อก็บวชตลอดเลยหลวงพ่อบวชจน
มาตั้งหลายสมัย อื ม
ไม่สึก
ดีดีดี
ท่านเป็นเจ้าตำบลท่านเป็นพ่อครูบวช
ดีเนาะบ้านเราบวชหลายคนดีเนาะ
อืมดี
แต่โยมพระต้นก็เก่งนะบวชได้หลายสมัยหลายพรรษา
ไหนอันน้องหลานยังไม่เห็นเข้ามากินข้าวอยู่เหรอ
ของนั่นน่ะ
ของเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาต
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ขออนุญาตถามนิดนึงนะคะขออนุญาตถาม
จัดได้จ้ะ
ความรู้สึกของพระต้นก่อนนะคะ
ได้ได้
อ๋อเนี่ยมาแล้วเนี่ย
ไหน แล้วลูกมาด้วยไหม
มามา
หลาน
หลานมาด้วยไหม
หลานเข้ามาด้วยกันแล้ว
สวัสดีค่ะ
มาดีลูกมานั่งตรงนี้มา
พระต้นค่ะนมัสการนะคะ
นั่งนี้มา
ขออนุญาต
แล้วลูกมา
สอบถามนิดนึงขออนุญาต
อยู่ไหนอะ
ถามนิดนึงว่า วันนั้นที่
กี่คนลูกกี่คน
วันนั้น
อ๋อดีแล้วแหละ
เห็นได้ไงว่าเราได้เจอเบาะแสกับแม่อ้อยแล้วตอนนั้นเห็นพระต้นเข้ามาดูไลฟ์สดด้วย
อ๋อใช่ใช่พอดี
เริ่มต้นคือพระพระต้นเห็นเห็นทางเพจได้ยังไงอะคะ
อ๋อใช่พอดีอาตมาก็จะจำวัดนี่แหละ
เออ
จะจำวัดเข้านอนนี่แหละทีนี้
เอ๋ได้เอ๋
เจ้าวาดวัดข้าง
เนี่ยเอ๋นี่น้ำแหม่มสวัสดีลูกน้องเป็นพี่สาวแม่เราแหละ
ท่านท่านดูท่านดูรายการอยู่ ท่านก็ติดตามเพจนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวค่อยเท้าความนะ
ท่านก็เลยท่านก็เลยส่งมาให้ดูว่าเขากำลังไลฟ์สด
มันไม่เจอกันเพราะอะไร
เดี๋ยวไว้ขอเบอร์กันเพราะตอนแรกอ่ะน้าว่า
อยู่แม่ ลองเข้าไปดูเดี๋ยว เดี๋ยวพระอาจารย์เขาจะแชร์ให้ดู
จะให้ไปบ้านน้า
ก็พระอาจารย์ท่านแชร์มาให้ดูใน เฟซบุ๊ก ก็เลย ก็เลยเปิดดูติดตามดู
อ๋อ
ติดตามดูก็ตั้งแต่โยมเขาก็ได้ดูแล้วก็รอดู
แรกน้าว่า จะให้ไปบ้านน้า
รอลุ้นอยู่
อืม ถาม
ก็เลยไปรู้จักหรือว่าบ้านน้าแม่
อยาก ถามนิดนึงว่าตอนนั้นพระต้นรู้สึกยังไง
ไปรู้จัก ว่าพี่น้องที่ไหนกัน
ตอนที่
แล้วขอเบอร์ไว้
ที่ดูไลฟ์สดแล้วรู้ว่าเราได้เบาะแสมาอย่างเงี้ยค่ะพระต้นคิดไหมว่าใช่แม่จริงๆไหม
แต่ทีนี้ว่าเออ อาจจะชูเดี๋ยวไว้ขอเบอร์กันก่อน เพราะว่าจะได้รู้ว่ามีพี่น้องอยู่นะ
แรกก็ยังยัง
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ยังยังสงสัยอยู่นะเพราะว่า
อ๋อโคราช
หน้าตาก็เปลี่ยนไปนะ
ไม่ได้อยู่กรุงเทพอ๋
ค่ะ
แต่ก็ดีใจและปลื้มใจว่าแม่
อ
พระ
จะ
ก็ดี
ที่อยู่
ได้เจอแม่จริงๆ
ใกล้ๆพาไป
ใกล้ๆดีแล้วแหละ
ตอนตอนนั้นพระต้น
มีอะไรก็ไปดูแลกัน
รู้สึกยังไงคะแบบ
น้ำแม่
แต่ก็รู้สึกปลื้มปิติดีใจเลยโยม
แต่แม่เอ๋เจอตั้ง ตั้งแต่สองขวบ
แต่พอเห็นแล้วก็เออก็ดีใจ
แล้วก็ไม่ได้เจออีกเลย อื
ที่ยังมีชีวิตอยู่ว่าเออโยมตามหาเจออยู่ใกล้ๆเอง
แล้ว
เหรอ
อืม
อยู่ใกล้ๆที่เขาคิดว่าเขาอยู่ที่อื่นนะครับ
อ๋อพ่อเราไม่เคยเล่าพ่อเขาไม่เคยเล่า
แล้ว
อ๋อ
ว่ามีพี่น้อง
อืม
ไม่
ตอน
ใช่ไหม
พ่อพ่อเขากับเราก็ยังไม่สนิทกัน
นั้นที่รู้ว่าแม่เขา
อืม
จำจำพระต้นไม่ได้ค่ะพระต้นรู้สึก
ไม่ค่อยได้คุยไม่สนิทกันเพราะว่าเราก็เด็ก ตอนนั้นนะ
เสียใจไหมคะขออนุญาตถาม
อ๋อไม่เสีย ไม่เสียใจเลยโยม
ไม่เสียไม่สี่ปี
ที่ตอนแรกอาตมาเหมือนจะ
อ๋อเสียสี่ปี
ตอนนั้นน่ะเราสิบสาม
น้ำตาเขาว่าแต่ว่าก็อด รอบไม่ได้ตอนที่สัมภาษณ์
อันนี้ประมาณ
ก็ยังเด็ก
ท่าน
สิบหก
กันอยู่
อืม
ท่านก็จำไม่ได้จำไม่ได้อาตมาก็เลยหัวเราะท่านหัวเราะอยู่ในใจ
แล้วพ่อแก น่ากลัวนะ
อ๋อ
เพราะแกทำงานทุกวัน
เห็นแกมีความสุขก็ดีใจเลยโยม
ทำงานอะไรเสื้อสีฟ้า
เห็นแกเออแกอารมณ์
ทำงาน
จำ
ดี
ประจำ
ไม่ได้
แก
ถึงจะจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ตอนแก
อืม
ก็คือได้ได้ได้เจอแล้วได้ได้พบ
หล่อนะ
อืมโอเค
นะ
ถือว่าอย่างน้อยเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะตอน
ใช่อย่างน้อยก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังมีแรงบันดาลใจเออเป็นแม่
อืม
อย่างน้อยก็ยังได้นึกถึงยังมีโยมแม่เหลืออยู่
พระก็ดีใจมีแม่อยู่เนาะ
อ่า
อืม
อันนี้ดีใจมาก
ถ้างั้นขออนุญาตถาม เอ่อทางพี่แหม่มกับพี่เอ๋นิดนึงนะคะว่าตอนนั้นที่เห็นทางเพจตอนนั้นรู้เลยไหม
อ่า จ้ะ
ว่าเราเจอเบาะแสหรือว่ามารู้ที่หลังหลังจากเจอ
มารู้ที่หลังเพื่อนโทรมาบอกก็ตอนที่ทางรายการอีจันโทรไปพี่แหม่มยุ่งงานไงก็ไม่ได้รับสายพอวันรุ่งขึ้นมาเปิดโทรศัพท์อ้าวรายการอีจันโทรมาก่อนที่จะโทรกลับหาน้องเต้ยอ่ะ
อืม
รายการอีจันโทรเอ้เพื่อนโทรมาพอดีบอกแหม่มดู YouTube ยังมีอะไรอ้าวก็เจอพี่สาวแล้วก็นั่นแหละถึงได้รีบโทรหารายการอีจันเลย
ก็ เหรอแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะพี่แหม่ม
โอ้ดีใจมากเลยว่าไม่คิดว่าจะใช่อะนึกว่าจะเจออ่ะมันดีใจอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ สามสิบห้าปี
เราเรียกรู้ว่าคนคนข้างหลัง
ใช่ค่ะ
ห้าสามสิบห้าปีเจอพี่สาวเป็นอะไรที่ ดีใจมากๆอะเนาะแล้วมาเจอลูกหลานอีกมาเจอหลานบวชเป็นพระโหเป็นอะไรที่ แม่เขาได้บุญเยอะมากๆที่
อืมใช่
ทั้งพ่อทั้งพ่อทั้งลูกบวชให้อืม
พี่อ้อยโชคดีพี่อ้อยโชคดี
ก็ดีใจอะนะ <laughs> ก็เนี่ยจะไปคุยกับ
แต่ตอนเนี้ยใจจดจ่ออยากจะคุยกับแกใจจะขาดแล้ว
ตอนนี้
<laughs> แล้วตอนเนี้ยอยากจะไปคุยกับพี่อ้อยให้เขารื้อความจำตอนเด็กบ้างเผื่อเขาจะจำอะไรได้บ้างอ่ะเพราะเขาไม่มีความจำตอนที่ว่ารถชนศีรษะเราก็ไม่รู้นะว่าเขารถชน
<laughs> อยากจะเจอแก พอดีพอดีช่วงอ่าลูกแกสี่ขวบพอดีแล้วก็ได้ข่าวว่านอนโรงพยาบาลปีครึ่ง
ไม่ได้ข่าวเลย อืม ใช่ไหม
ปี
ถ้าปีครึ่งนี่
นานมาก
นานนะป่วยหนักนะ
นาน
อืมนานมากแล้ว
หนักนะเนี่ย
ซึ่ง ซึ่งตอนที่ที่พี่แหม่มเล่าให้ให้ทีมงานฟังว่ารู้แค่ว่าเขารถชนแต่อันเนี้ยคือคนละเหตุการณ์ค่ะ
อ่า จ้ะ อ่า อ่าใช่คนละเหตุการณ์ที่เขารถชนแล้วเขาไปหาเจ๊หน่อยอ่ะอันนั้นเขาไม่เป็นอะไรมาก
อืม
รอ
ครั้งแรกที่เขารถชนอ่ะที่ว่าไม่เป็นอะไรมากอันนั้นน่ะแล้วตอนนั้นพี่แหม่มก็ไปเยี่ยมพระต้นยังสองขวบอยู่แต่หลังจากนั้นแล้วน่ะเขาคงลงอุบัติเหตุใหญ่ในที่เราเนี่ยที่เขาจำอะไรไม่ได้นี่แหละแล้วเราก็ไม่เคยรู้เลย
หายไปเลย อืม แล้วเราพยายามตามหาไม่รู้จะตามหาที่ไหน
เออไม่รู้จะไปตามหาไปบ้านเก่าก็ไม่เจอ
แล้วก็เลยแล้วก็เลยติดต่อช่องเก้าอ่ะอะไรนะวันนี้ที่เราคอย
อย่างเงี้ย เรือนที่รอคอยนั่นแหละ
ก็ดูเรื่อยๆจะมีเปล่าเอ๊ะไม่มีพี่สาวคนพี่สาวคนโต
อ๋อแต่แต่เราคุย คุยกันตลอดนะ
พี่สาวคนโตห่วงนะพูดบ่อยแล้วแกยังบอกว่าโอ้ยโชคดีจังเลยนึกว่าไอ้อ้อยมันตายกันแล้วหาไม่เจอ
ว่า อืม อืมแล้วเนี่ยเขาจะถามพี่แหม่มบ่อยว่าเอ้ยพี่แหม่มเราแต่เราก็จะคุยกันตลอดว่าเออเราก็ติดต่อรายการนี้อยู่ให้เขาตามหาอยู่แต่เขายังไม่ตอบเลยว่าเจอ ไม่ได้ติดตามต่อเนื่องถูกไหมนี่แหละก็จะเป็นบุญนะที่พระต้น
ตอนนั้นที่พี่แหม่ม
เพราะแต่ก่อนยังไม่มีรายการอีจันไงอืม
ค่ะ ตอนนั้นที่ทีมงานไปเจอพี่แหม่มแล้วหลังจากวันนั้นอะที่เราก็ยังไม่รู้เบาะแส
อ่า อ่าอ่าจ้ะ
ตอนนั้นพี่แหม่มรู้สึกไงแบบช่วงเวลาที่รอ
ก็ดีใจไงว่าเออมันยังก็ยังมีความหวังไงว่าเออถ้ามีรายการเนี้ยมาต่อเนื่องอ่ะอย่างพระต้นไป
ต่อ
ไปแจ้งมาทางรายการเพจอีจันนะแต่เมื่อก่อนพี่แหม่มก็ดูอยู่รายการเพจอีจันคนนู้นหายคนนี้หายก็เลยดีใจว่าเออมันต้องเจอนะช้าเร็วมันต้องเจอในเมื่อมาให้รายการอีจันดูแลอีกทีนึง
ค่ะ ค่ะ ถ้าสมมติว่าวันเนี้ยเราไปเจอพี่อ้อยที่ร้านแล้ว
อ่า อ่าอ่า จ้ะ
อยากจะคุยอะไรกับเขาบ้าง
ก็อยากจะคุยเรื่องเก่าๆตอนเด็กๆนะเนาะว่า อะไรที่เขาจำไม่ได้เผื่อเขาอาจจะจำได้มั่งว่าพี่น้องคนนี้ชื่ออะไรหน้าตาเขาอาจจะจำไม่ได้เพราะมันนานมากอะเนาะ
ค่ะ
เพราะมันต่างคนก็ต่างหน้าตาเปลี่ยนกันหมดนะแต่พี่อ้อยเขาไม่เปลี่ยนนะ
แต่น่าจะมีเขาเพราะว่าพี่อ้อยเราเห็นปุ๊บเราจำได้เลย
แต่พี่อ้อยหน้าเขาไม่เปลี่ยนไง
จะทรงเดียวกัน
พี่อ้อยเขาน่าจะหน้าเหมือนพี่สาวคนโต
อืม
กับน้องชายคนเล็กอืมพี่อ้อยอ่ะแต่พวกพี่แหม่มมาเหมือนพ่อ
อืม
พี่อ้อยเขาไปทางแม่ไง
อืมโอเคอันนี้คือ น้อง
น้องพระต้น
พี่แอมใช่ไหมคะ
ใช่ไหมเออ
แต่ตอนแรก อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะว่า ตอนที่พระต้นติดต่อมาตอนนั้นพี่แอมรู้หรือยังคะว่าพระต้นอยากจะตามหาคุณแม่ เดี๋ยวขออนุญาตถือไมค์นิดนึงนะคะ
ไปขอรูปที่บ้านเขาเนี่ย
ใช่ก็มาขอลูกที่บ้าน
อ๋อ คือจริงๆแล้วรูปที่คุณแม่ใส่ชุดสีเหลืองที่ถ่ายรูปรูปแม่ลูกกันนะคืออยู่กับพี่แอมใช่ไหมคะ
อยู่ ใช่หลวงพ่อให้ไว้
อืมแล้วพอ รู้ ว่าแบบ รายการตามหาเจอพี่แอมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจอะค่ะ
อืม
ก็ไม่เคยเจอเขาเนาะ
อืม
สามสิบห้าปี
ครั้งสุดท้ายที่พี่แอมได้เห็นหน้าแม่พอจะจำ
อืม
จำได้ไหมคะ
ก็พ่อป้าเล่าให้ฟังเขามาพศสามสิบสามที่หลวงพ่อจะบวช
อื ม
นั่นแหละแล้วเขาก็
อืม
ขึ้นไปทำงานแล้วก็ไม่มาอีกเลย
อืม
แค่บอกว่าจะซื้อจักรยานมาให้อย่างเงี้ย
พูดกับพี่เหรอคะ
พูดกับลูกบอกลูกนี่แหละค่ะแต่ว่าพอป้าเขาเล่าให้ฟัง
อ๋อ อืม
อ่าแล้วเขาก็ขึ้นไปเลยขึ้นไปกรุงเทพไปทำงาน
อืม
ประมาณขวบกว่า
อืม
นั่นใช่ แล้วก็เขาหายไปเลยค่ะ แต่เขาก็เป็นพวกป้าเขาบอกว่าเขาก็เป็นคนที่รักลูกมากนะ
อืม
อืม
เขารักลูกจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาก็สงสัยกันทำไมเขาหายไปเลย
อืม
นั่นนะคะ
ป่ามีจักรยาน
อ๋อตอนนั้นเขาอยู่โคราชกันแล้วเขาจะขอลงมากรุงเทพใช่ไหม
นี่แหละอุบัติเหตุนี่แหละ
เขาทำงานกรุงเทพนี่แหละค่ะใช่
อ๋อ
อืม
แต่หลวงพ่ออาจจะบวชไง
อ๋
พศสาม
อ่า
อ
ห้าสามสามนะคะนั่นแหละก็บอก
ค่ะ
อืม
เขาเขาก็ลงมา
อืม
มามา มางานบวชอะไรนี่แหละค่ะ
อ๋อ
แล้ว ทีนี้วันที่ทีมงานเจอเบาะแสของแม่อ้อยแล้วตอนนั้นพี่แอมได้ติดตามทางเพจอยู่ไหมคะ
ได้ค่ะก็ดูไลฟ์สดเหมือนกัน
ตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจ
อืม
ขนลุก
ดีใจใช่
จริงเหรอ
ใช่
น้ำตาคลอเลยแล้วพอดู วิดีโอ พี่สาวเนอะ
แล้ว แล้ววันนี้ตั้งใจอยากจะไปคุยอะไรกับคุณแม่คะพี่แอม
ก็ลองดู <laughs> ใช่
เผื่อเขาจะจำอะไรได้อืม
อืม
ก็ดีใจกันหมดอะนะ
ใช่
<laughs> เพราะตอนที่น้าแหม่มไปหาพระต้นอะตอนนั้นสองขวบยังไม่มีแอมเลย แอมยังไม่เกิดเลยใช่
อืม
แล้วก็ไปเจอพระต้นสองขวบก็ไม่เคยเจออีกเลย นี่แหละ นะวาสนามันจะได้เจอกันนะเนาะ
แล้วก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ยค่ะก่อนที่พระต้นจะติดต่อทางเพจอีเต้ยมาพี่แอมกับพระต้นได้มีการคุยกันไหมคะว่าแบบอยากจะตามหาคุณแม่
โชคดี
ค่ะก็ตามหลวงพ่อเอยหลวง
ก็เคยคุยกันแล้วอยู่
อืม
พี่แหละบอกจะตามหา
ครูครู ครูตามบ้านครูแถวบ้านเขาก็เขาช่วยเหลือนะแต่ว่าเราไม่มี
อีก
ไม่มี
อืม
หลักฐานอะไร เขาก็ช่วยกันช่วยกันตามหาครูแถวบ้านก็ให้ข้อมูลหลักฐานแต่เราไม่มีข้อมูลหลักฐานอะไรเลยนอกจากชื่อแล้วก็จังหวัด
มีรูป
แล้วก็ด้วย
เก่า
เออนี่แหละเออ
ปัจจัยเงินทองบางทีก็ไม่มีไม่มีก็ไม่รู้
เนี่ย
เนี่ยแหละเขาใส่
จะตามหาใครไง
แต่ไม่รู้ว่าอุ้มใคร
เนี่ยแหละเขาใส่เสื้อสีเนี่ยทำงานที่ไหนเธอ
ใช่ ทำงานโบลิ่ง
เออที่โบลิ่งอะไร
ไอ้
งั้น
โยนลูกโบลิ่งไงนั่นแหละพี่อ้อยทำงานที่นั่นเลยใช่
วันนี้ถ้าสมมติว่าเราได้มีโอกาสได้เจอหน้าแม่อ้อย
ดูแลตลอดชีวิต
พระต้นอยากจะ คุยเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคุณแม่บ้างคะกับคุณ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ก็ไม่อยากคุยถึงเรื่องอดีตมากมายแล้วโยมก็ให้คุยกับ
แม่
อันนี้ใครต้น
ปัจจุบันนี้แหละ ก็บอกเขา
พระต้น
ถ้าอยู่ดีก็
อ๋อ
อยู่กับเจ้าของร้านเขาก็ใจดีนะ
น่าจะเป็นคล้ายๆเจ้าหนุ่มป่ะ
ดูแล้วเขาน่าจะใจดี
ค่ะ
ก็แกอยู่ทำงานโดยจะมีความสุขกันเนี่ยจนกว่าท่านจะ
ไม่รู้สินานมากแล้วจำไม่ได้อะ
ไม่ไหวแล้วก็
เนี่ยพี่อ้อยยังยืนยัง
จะไปอยู่กับน้าหรือจะอยู่
สาวๆอยู่เลยสมัยก่อน
ที่บ้านเราก็
อันนี้
จะท่าน
บ้านไหนก็ไม่รู้
ก็คือพระต้นก็พร้อมต้อนรับคุณ
จำไม่ได้แล้ว
จะจะจะก็
แม่อ้อยเสมอ
คือไม่ไปรบกวนท่าน
ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะยังจำ
ใช่
ไม่ได้เนาะแต่ว่า
ที่เราไปพี่อ้อยอยู่บ้านหลังนี้
เดี๋ยววันนี้เราไป
ยังห้องเล็กๆเนี่ย
เจอหน้าแม่อ้อยกันแล้วก็จะได้เจอกับ
เรา
ใช่
พี่
สองสาม
แม่อ้อยก็จะเจอเจอกับน้องสาวด้วยเพื่อ
เด็ก เกิด
มันนานมาก
ท่านจะ
นานมาก
พอจะจำอะไรขึ้นได้บ้างนะคะ
ก็บางทีก็ได้คุยแล้วก็อาจจะขอเบอร์ไว้โทรหาอาทิตย์นึงโทรโทรอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งเลยนะโทรหาท่าน
แต่จำเสื้อ แกได้ แม่
โทรคุยตลอดอย่างเงี้ย ก็ยังดีกว่า จ้ะ
ถือว่า
พี่พี่เหน่งอ่ะ
วันนี้ ได้เจอแม่แล้วตาม
พี่เหน่งอ่ะพี่สาวคนโตอ่ะ
ตามที่ตั้งใจไว้
จ้ะ
แกซักถามมากเลยอยากรู้ว่า
โอเคค่ะ
อืม
ทำไมถึง ไม่ติดต่อลูกหรืออะไรอ๋อ
และแอมสบายดีเนาะดีแล้วแข็งแรงกันยังดีเรายังได้เจอหลานนะเนี่ย
ค่ะลูกเพจค่ะเดี๋ยว
<laughs> ดีแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยว
เออดีใจ เรายังได้เจอลูกหลาน
ถ้าเราจะกำลังจะเดินทางไปหาแม่อ้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไลฟ์สดขึ้นอีกทีนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราให้ทาง คุณพี่แหม่มพี่เอแล้วก็พัตต้นแล้วก็พี่แอมนะคะได้คุยกันก่อนนะว่า โอเคย้อนความหลังกันนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกเพจติดตามวินาทีที่ได้เจอกับแม่อ้อย
จ้ะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะลูกเพจ
ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวตอนนี้ค่ะลูกเพจให้กำลังใจเยอะมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ฝากมีอะไรฝากถึงลูกเพจไหมคะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ตามหาพี่สาวให้เจอเป็นอะไรที่เป็นบุญอะนะ <laughs> ไม่เคยเจอพี่น้องสามสิบห้าปีเป็นอะไรที่ดีใจที่สุด
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยขอบพระคุณอย่างสูงเลยอะ <laughs> เพราะว่าถ้าไม่ได้รายการนี้ก็ไม่รู้จะเจอกันยังไงเนาะจริงไหมล่ะเพราะว่าประเทศไทยมันกว้างอะเราก็ไม่รู้จะไปเจอตรงจุดไหนเออดีนะที่มีรายการอีจันขึ้นมาเพราะว่าแต่ก่อนเราก็ดูรายการนี้แหละที่ว่าตามหาเด็กแล้วว่าสร้างบ้านให้เด็กตอนนั้นน่ะที่แหม่มก็ดูอยู่แต่ไม่คิดว่าพระต้นจะมารายการนี้เหมือนกันไง
อืม ใช่ ค่ะ อืม
อืมดีแล้วที่พระต้นมาออกหารายการนี้โชคดีมากๆขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะลูกเพจเดี๋ยวเราก็ ลุ้นคำตอบกับแม่อ้อยอีกทีนึงว่า
ใช่
ถ้าเขาได้เจอหน้าน้องสาวสองคนนี้แล้วแล้วก็ได้เจอทางพระต้นแล้วก็
อืม อาจจะจำความได้บ้าง
พี่แอมคือลูกทั้งสองคนเนี่ยมาหาแม่อ้อยพร้อมกันเลย แม่อ้อยจะ จะจำเรื่องราวความหลังได้ไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นติดตามกันนะคะลูกเพจค่ะ
จำความเออ
เดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตลงไลฟ์กันนะคะสวัสดีค่ะ